ค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MaLiu Inwonder และในวันนี้นะคะทุกคนแน่นอนค่ะเรามาอยู่ที่เซ็นทรัลเอ้ยมันจะมีตรงไหนที่ผมบอกให้เป็นเซ็นทรัลไหมวะเออแต่เราอยู่ที่เซ็นทรัลค่ะเราจะมาดูหนัง เฮ้ยไม่ต้องบอกแล้วมั้งเรื่องอะไรเนี่ย โดเรมอนนั่นเอง หยอกหยอกค่ะทุกคนอ่า Kimetsu no yaiba นะคะเดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วกัน เมื่อกี้ค่ะทุกคนหลิวกำลังยืนยืนมองรอบหนังดูทางนู้นค่ะ ทางนู้นเราเขาน้องเข้าไปแล้วน้องเขาให้ ปาสนิสุมาน้องน่ารักมาก ตอนนี้นะคะเราก็รุมซื้อตั๋วกันมาได้แล้วนะเออของหลิวเนี่ยจะเป็นซับกับน้องอยู่คนนึงส่วนน้องคนนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาใช่ไหมคือแบบ อ่านอ่านไม่ทันไงยังเด็กอยู่เออก็เลยว่าภาคไทยแยกคนละโรงนะคะไปดูกับหมอม้าเอาโอเค ต่อไปเราไปซื้อป๊อปคอร์นกัน กำลังซื้อต่อแถวซื้อป๊อปคอร์นค่ะแต่แล้วลุ้นมากว่า ว่ามันจะไม่มีพวงกุญแจอะแก เขาไม่ได้วางโชว์เลยอะ ตอนนี้หลิวงอนหนักมากทุกคนคือเขาไม่มีพวงกุญแจครับพวงกุญแจ stand อะคริลิก ที่หลิวตั้งใจจะมาเอาทั้งหกตัว โอเค ยอมยอมก็ได้ เนซุโกะจัง เราเจอเนซุโกะจังค่ะทุกคน
เอาละ
และถ่ายรูปหน่อยค่ะ แค่นี้เหรอ?